วิตามินดีเป็นวิตามินที่ฟรี แต่คนขาดเยอะมาก ถูกคนมองข้ามเยอะมากๆ โดยเฉพาะคนที่รู้ตัวว่ากระดูกบาง ไปตรวจแล้วเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุนในอนาคต ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปทุกคนควรรับประทานวิตามินดีประจำ เพราะว่ามันช่วยได้มากเลย ช่วยลดความเสี่ยงที่กระดูกจะหักได้ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อได้ ช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมที่เรากินเข้าไปได้ด้วย วิตามินดีฟรีๆจากแสงแดดนั่นแหละในตอนเช้าหรือเย็นแค่เพียงตากวันละ 10-15 นาทีต่อวันคุณก็จะได้รับวิตามินดีอย่างสม่ำเสมอ จากอาหารเห็ดไข่ทูน่าปลาทะเลปลาแซลมอน ผักโขมก็มีเสริมก็ทานได้ แนะนำให้เลือกเป็นวิตามินดีออร์แกนิกหน่อยยกตัวอย่างที่หมอเฟิร์นทานเนาะก็เป็นวิตามินดีออร์แกนิกเหมือนกันเช็คว่าออร์แกนิกดูยังไงดูตรงนี้ตัวอย่างวิตามินออร์แกนิกอย่างอันนี้เขาก็จะบอกว่าทำมาจากวิตามิน D3 แล้วก็วงเล็บว่ามาจากอะไรเขาก็เขียนว่ามาจากสาหร่ายที่ได้การรับรองออร์แกนิกเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่หมอเฟิร์นทาน ถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปตากแดดไม่ได้ทานเห็ดปลาทะเลที่ให้วิตามินดีสูงเราก็จะทานอันนี้ 1 เม็ดคุณก็ซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ถ้าใครอยากซื้อเหมือนหมอเฟิร์นให้พิมพ์ว่าวิตามินดีได้เลย ก็จะมีน้องแอดมินส่งรายละเอียดไปให้ ให้คุณเน้นทานอาหารเป็นยาก่อน แล้วถ้ามันไม่พอเนี่ยถ้าเราต้องไปรับประทานอาหารเสริมจริงๆเนี่ยก็ให้เลือกทำมาจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด มีสารเคมีน้อยที่สุดก็คือเลือกที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็มีตรารับรองด้วยว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆ ไม่ใช่แค่เขียนว่าออร์แกนิกเนาะ